รังแรกของเรา โดยนายพานมาศมันปักไว้ให้นะคะ ให้ตากล้องมาเก็บใส่ตะกร้านะคะ นี่ รังแรกแห้งหมานะคะ ไปต่อรังต่อไปเลยจ้า รังที่สองของวันนี้นะคะ นี่ ขาสวยมาอึมนะคะรังใหญ่นะคะ สวยมากเลย สองรังแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ เราจะเอาผึ้งลงตะกร้านะคะ นี่รังแรกของเรานี่รังที่สองนะคะ ทุกคน เจออีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่รังที่สามนะคะ เดี๋ยวให้พานมาดเอานะคะ พานมาดกำลังจะเข้าไปเอาผึ้งมิ้มนะคะ รังที่สามของวันนี้นะคะ อยู่ในพุ่มหญ้านะคะหญ้าสูงท่วมหัวเลยนะคะนี่หญ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเรานายพรานหามิ้มจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนี้นายพรานกำลังเคลียร์ทางเข้าไปอยู่นะคะ ตัดออกมานะคะ เพื่อจะเอารังผึ้งมิ้มของเราออกมานะคะ ห่อน ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนออกมาแล้วนะจ๊ะนี่โอ้ รังที่สามของเราวันนี้นะคะผึ้งมิ้มค่ะ โดยนายพรานมาศนะคะ เอ้ยขออนุญาตอาศัยตะกร้านะคะ แม่บินเต็มเลยนะคะ นี่สวยมากเลยจ้า ไปต่อนะคะ สี่ของป่านี้นะคะ โดยนายพรานบอยนะคะ นู่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวตากล้องจะซูมให้ดูนะคะ นู่น นั่นคือรังผึ้งนะคะ อยู่กับพุ่มหญ้านะคะหญ้าป้องอ้อยนะคะ ผึ้งมิ้มนะคะผึ้งมิ้มธรรมชาติรังนี้รังใหญ่นะคะ นี่รังใหญ่อยู่เด้อ นี่นายพรานของเรากำลังจะเอานะคะกำลังเคลียร์ทาง ตัดแหวกออกให้ทุกคนเห็นหน่อยรังใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวนายพรานเราจะเคลียร์ ให้เราดูชัดๆนะคะ กล้องมือสั่นนิดนึงนะคะ จะเข้าไปอีกนะคะ หวังว่ารังนี้คงไม่ดุนะคะ โอ้รังใหญ่มากเดี๋ยวนะคะ งั้นตากล้องควงไปก่อนนะน้ำมาเข้าไปต่อเลย ไหนจ๊ะ ทุกคนเห็นไหมนู่นแบกตรงนี้ออกให้หน่อยวะเออทุกคนมองไม่เห็น นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนายพรานเราแบกให้ดูอู้เห็นชัดมากเลยอู้หัวใหญ่ลูกสวยอู้ ผึ้งมิ้มนะคะผึ้งธรรมชาตินะคะผึ้งเดือนห้านี่รังใหญ่มากเลยนี่รังที่สี่ของวันนี้นะคะ โดยนายพรานบอย นี่ สวยมากเลยนะคะ
เอ้ยแล้วก็เขามั่งสักที
รังนี้นะคะ หัวน้ำบักเอฟนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเด็ดๆของเรา เราเข้าป่าหามิ้มทุกวันนะคะช่วงนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานหามิ่มนายพานมาศนายพานบอยนะคะรวมตากล้องด้วยเป็น3คนนะคะ มันมานะคะนี่รังที่4นะคะดูทุกคนดู หัวน้ำใหญ่มากเลยค่ะดูรังใหญ่มากเลยไหนโชว์ผึ้งให้ทุกคนดูหน่อยสิป๊อดนี่รังใหญ่มากเลยนะคะ
150 บาท
สวยมากเลยรังนี้นี่เจอตามาเลี้ยงวัวนะคะ
หัวน้ำเต็ม
ทุกคน นี่สวยมากเลยขออนุญาตเอาผึ้งเขา ลงตะกร้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมนายพรานนะคะสวัสดีค่ะ
งัวไม่บอกไง ครับ
เราไปต่อนะคะ